สวัสดีครับ พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย เช้าวันเสาร์ที่ 4 มิถุนายนครับ 10:34 นาที กำลังจะขับรถกลับบ้าน มาถึงจุดนี่ฮะ ปฏิพัฒน์ ก็เลยมีไม้กั้นลง พอไม้กั้นลงก็ตั้งกล้องลง <laughs> ได้หนึ่งคลิปมาลงนะครับ เราจะมาดูว่าเป็นขบวนอะไรนะครับ ในเวลา 10:30เนี่ย จะมาจาก อ้าวมาแล้ว ขบวนอะไรมองไม่เห็นเลยหนองคายหรือเปล่า 75หรือเปล่า 10 โมง เอาละ เดี๋ยวขับตามไปที่ บางซื่อนะฮะ จะได้รู้ว่าขบวนอะไรดี โอ้โห ตามกันเลย คิดว่ารถยนต์จะทันไหมฮะ อ้าวเหยียบเต็มที่เลยครับ โอ้แต่ว่าดีเซลรางนี่ก็วิ่งเร็วเหมือนกันนะ นู่นแล้วก็ข้ามสะพานดำไปแล้วครับ เขาเริ่มชะลอแล้วเราจะรู้แล้วว่า ขบวนอะไรไปไหน น่าจะทันอยู่นะครับเคียงเคียงใกล้ๆ นี่ถ้าเขาไม่ชะลอให้เราก็ไม่ทันหรอก เอาไปไกลแล้ว ไม่ทัน โอ้เมื่อกี้เขาชะลออยู่นะฮะก่อนลง พอลงปุ๊บก็ไปเลยโน่น นี่60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะรถยนต์เนี่ย แต่มันก็มีอุปสรรคนะฮะ มีรถขวางนู่นเขาเข้าสถานีแล้วโถ่เอ้ย เดี๋ยวมาเฉลยท้ายคลิปกันแล้วเดี๋ยวไป ซูมดูว่าเป็นรถไปไหน ขบวน75หรือเปล่า หรือแก่งคอยก็ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> ลุ้นกันเฉยๆนะ เดี๋ยวมาเฉลยกัน สวัสดีครับสวัสดีครับเราอยู่บางซ่อนนะฮะมาแล้ว GEA 4556 โอ้วิ่งผ่าน เมืองผ่านตึกผ่าน ได้หมดเลย โอ้ยวันนี้มาเร็วนะครับ สุไหงโกลกกรุงเทพ ยาวๆเลย ยาวเลย สุไหงโกลกกรุงเทพ ไปแล้ว เข้าบางซื่อแล้วครับ สายสีแดงครับเข้าสถานีบางซ่อน